คุณผู้ชมคะผู้ประกาศข่าวสำนักข่าวไทยอสมท ได้รับรางวัลกินรีทอง ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้กับคนดีต้นแบบสังคมไทย ควรค่าแก่การยกย่องเชิดชูเกียรติค่ะ ชมรมปันน้ำใจอุ่นไอรักได้จัดงานประกาศเกียรติคุณรางวัลกินรีทองประจำปี 2559 คุณค่าแห่งบุคคล โดยมีหม่อมเจ้ามาลินีมงคลยุคลอมาตยกุล พระปนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นองค์ประธาน ประธานรางวัลแก่คนดีต้นแบบสังคมไทย ควรค่าแก่การยกย่องเชิดชูเกียรตินะคะสำหรับบุคคลที่เข้ารับรางวัลโล่รางวัลและประกาศเกียรติคุณกินรีทองประจำปีนี้ก็มาจากทุกภาคส่วนนะคะ
ทั้งข้าราชการภาคเอกชน ศิลปินนักแสดงและผู้ประกาศข่าว สถานีโทรทัศน์ช่อง 9 MCOT HD อสมท มีผมแนสวิทย์ลีลพงศ์วัฒนา คุณพิญญพัฒน์ด่านอุตรา และคุณเกวลินกังวานธนวัฒน์หัวหน้าผู้ประกาศข่าวสำนักข่าวไทยสำหรับการรับรางวัลในครั้งนี้นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ และก็เป็นกำลังใจในการทำความดีเพื่อสังคม และก็ประโยชน์ต่อส่วนรวมต่อไปนะครับ